ว้าวยาย่าเปิดบ้านหลังงามที่นอร์เวย์เป็นไม้เกือบทั้งหลังเหมือนอยู่ในนิยายเดินทางกลับบ้านเกิดคุณพ่อซีกูตที่ประเทศนอร์เวย์เพื่อฉลองเทศกาลปีใหม่กับครอบครัวและวันหยุดยาวในปีนี้สำหรับนางเอกซุปตายาย่าอุรัสยาเซเปอร์บันโดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่25ธันวาคม2565ยาญ่าได้ออกมา พสภาพพร้อมหน้ากับครอบครัวเพื่อฉลองเทศกาคลคริสต์มาสไปแล้วและล่าสุดวันนี้29ธันวาคม2565ยาย่าได้ออกมาโพสภาพบรรยากาศภายในบ้านถึงแม้ว่าภายนอกจะเต็มไปด้วยหินมะแต่ภายในอบอุ่นสุดๆเลยเป็นบ้านสไตล์ยุโรปตกแต่งด้วยไม้เป็นหลัก มีครัวมีโต๊ะทานข้าวและมีเตาผิงเพิ่มความอบอุ่นดูไปแล้วเหมือนอยู่ในบ้านในนิยายสุดๆไปเลย